อยู่ไหนแสงมันได้ไหมเนี่ย
หนู
ถ้าแสงไม่ได้ต้องย้ายที่แล้วนะ ต้องไปห้องนู้นนะ ต้องไปห้องแอมนะ ห้องนี้มันทำไม่ได้นะ หวัดดีค่ะ แสงไม่ได้เลยอ่ะ แอมไปห้องนู้นไหม
บายเกิน
วางไปห้องแอมไหม
อืมให้ให้ป้าโทรหาให้มันได้ยินหนูจะโทรหาป้า
ไปไป
นี่ยายนะ
เดี๋ยวตามไปนะ
เฮ้ยบอกว่ารีบมารีบมา
โอเค โอเค ไปไป
ไอ้
ไป ไปย้ายที่
ไปไหน
ย้ายสำนักงาน เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ แสงมันไม่เข้าเลย กำลังย้ายไป
ไปดูดิ
ตรงที่ห้องที่มีแสงค่ะ ตรงนี้ห้องไม่ได้
ถ้ายายจะไป
แสงไม่ได้เลย
หนูถ้ายายไปจับเขียนหนูจะนั่งรอน่ะ
นั่งรอได้
ใช่จะนั่งรอ
เป็นยังเขียดบ่สักที
อืม เออ
ยังน้องปลานะ
เออ
หวังเขียดอีหยังหวังออก
เข็ดปอง เข็ดโม่
เขียดบังเขียดหมู
กับบ่ฮู้คือกันละ
เขียดบังเขียดด้วยเขียดด้วย
เปิดพัดลม เปิดพัดลม
เอาสิ
เปิดพัดลม
เนี่ยเฮ้ยป้ามีคุย
คุยกับยาย
อ่า ได้แล้ว
อ๋อนี่ก็ต้องวาง
ตรงนั้นดีไหม
ไม่รู้อะสิ่งวางไปเลย
สวัสดีค่ะ กำลัง
ยูนี่ยู
เปิดไลฟ์
นี่
หาแสงไม่เจอ
สองสอง
แสง แสงไม่มี มาห้องนี้แสงมาหน่อยนึง แสงได้อยู่ แสงได้แล้ว หามุมใหม่อีก แอม ไอแอมมาก่อน
หนูตรงนี้
หวัด มาหวัดดีก่อน มาหวัดดีก่อน
หนูอยู่ด้านแม่ไหว
เนี่ย มาหวัดดีก่อน
หนูจะบอกว่าตรงนี้มัน
ไหนมาคุยกันก่อนไปโรงเรียนวันแรกมันเป็นยังไง
ยายเห็นไหมตรงนี้มันไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดตรงนี้
ไม่ไม่ ไม่อนุญาต เพราะว่าเป็นเด็ก ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย Facebook YouTube จะไม่อนุญาตค่ะ
นี่มันไม่อนุญาต
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ไม่อนุญาตค่ะ โอ้ย อ้าว โอ้โห ไม่ผิด อ้าวไหนบอกว่าจะไลฟ์สดไง
มันอะไรตรงนี้มัน
อ้าวอ้าวหันมา
แคนดี้
ตรงนี้มีพัดลมค่ะ อ้าวเถิบมาค่ะเถิบมา
มันอยู่ตรงนี้
อ๋อได้ไหมตรงนี้ได้ไหมคะ
นี่แคนดี้
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ยายก็จะไปหา กบหาเขียดแล้วล่ะไม่รอแล้ว ถ้าไม่ร่วมมือกันจะไม่ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะวันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงสนุกไหม
ด้วย สนุกค่ะ
มาคุยดีๆคุยดีๆค่ะอ่าโอเค
นี่หนูอยู่ตรงนี้ มันไล่อยู่ตรงไหนมันไล่อยู่ตรงไหน
ค่ะเอาหันมา
ดูดูดูเรื่องมันไล่ให้มันโดนหมดทุกคน
นี่ไง ไปโรงเรียนเป็นยังไงไหนขอดูหน่อยสีดวงตานั่นน่ะ สีดวงตานั่นน่ะ ไหนเจ้าหญิง ดูเจ้าหญิงก่อน โอเค
ไม่ใส่
โอเคค่ะยินดีมาก ปีกผีเสื้อก็ซื้อมาอย่างดี สรุปแล้วไม่ใส่ค่ะ ขอบคุณสองดวงตานะคะขอบคุณที่เข้ามาแวะ ให้กำลังใจนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ อากาศก็เย็นขึ้นมาหน่อยนึง อากาศเย็นขึ้นมา สดชื่นค่ะต้นไม้ดีใจ เพราะว่า ฝนตกมา แต่ว่าไม่นานมากไม่แรงอยู่แต่ว่าไม่นาน ขอบคุณหกดวงตานะคะ หวัดดีไหมคะน้องไอแอม หวัดดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายขอบคุณที่แวะให้กำลังใจ
นี่เขาไปดู
ดู
ยายยาย
สี่ห้าวิก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยายยาย ยายยายดูเขาดิเขา
ค่ะอันนี้อะไร เนี่ยเด็กคนนี้อยากไปโรงเรียน
นี่กดไลค์ให้เลย
อ่าแล้วน้องไอแอมไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไง เพื่อนมาไหมเพื่อนมาครบไหม
มัน ครบดู
เพื่อนมาครบเหรอ
ใช่
แล้วใครใครขาดบ้าง
อ๋อ
ใครขาดบ้าง
แก้มบุ๋มกับ
เหรอ
กับซินดี้
แก้มบุ๋มกับซินดี้ขาดเหรอลูก
แล้ว อีกคนนึง
ใครใครอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ใคร
นี่ช้าก่อน
น้องนิชาเหรอ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้
น้องนิชาก็หยุดเหรอ โอ้ แล้วกระเป๋าเป็นยังไงเอาขนมใส่กระเป๋าไหมล่ะ
นี่เสื้อเหมือนนี่แหละ
<laughs>
อันนี้แอมใส่เสื้อสี นั่นหรอ
อ่าแล้วแล้วแล้วน้องไอแอม มาโผล่ตรงกล้องด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นจะไม่ไปโผล่ตรงนั้นนะ
นี่ไงจ้า
อ่าไหนเต้นสิเต้นลุกขึ้นอ่าอย่างนั้นค่ะโอ้โหโอ้โหเต้นเก่งค่ะโอ้โห
นี่มันจะทำตามหรือไม่
ทำตาม ทำตามค่ะ
มันก็ทำตามได้
ค่ะทำตามได้ แล้วหนูอยู่ห้องครูอะไรคุณครูชื่ออะไร
คุณครูคำ
คุณครูคำ อ้าวแล้วคุณครูเหมาะล่ะ
คุณครูหมออยู่กับอันวันหนึ่ง
ค่ะอยู่อนุบาลหนึ่ง โอ้โหแล้วใจดีไหมครูคำใจดีไหม
เด็ก ใจดีอยู่หนู
ไม่ดุเลยเหรอโอ้โห
ใช่ เขาไม่ดูเลย
เยี่ยมมากอืม
ก็หนูเป็นเด็กดี
ใช่ค่ะ ถ้าหนูเป็นเด็กดีคุณครูก็ไม่ดุค่ะ
หนูระบายสวยงามเลยแต่
อ้าวคุณครูให้ระบายสี
ใช่
มานั่งนั่งตรงนี้
สีน้องตาสีน้องตา
สระผมแล้วยังไม่แห้งค่ะ <laughs> อาบน้ำสระผมยังไม่ได้เช็ดผมให้เลย
มันทำตามหนูนะ
อ่าก็ใช่ไง
มันจะทำตามแต่ว่ามันเป็นใน
ทำตาม
YouTube ไลฟ์สดสองตัว
ค่ะได้ ต้องมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้กับอันนี้มันเป็น
ค่ะ
อันนี้มัน
อันนี้ดู
อันนี้คือตัวที่มันทำตามได้
ค่ะนี่มายืนตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้มันทำตามได้
ค่ะ
เดี๋ยวรอมันทำก่อนนะ
ค่ะนี่
รอรอก่อน
ก็ ไปอยู่ตรงนั้นมันจะอยู่นอกกล้องนะ
ไม่หนูจะไปสร้างบ้าน
อ๋อจะสร้างบ้านยังไง โอ้ยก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 ตรงนี้เหรอจะสร้างตรงนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่ละสร้างตรงนี้แล้วก็เอาสดมาไว้ตรงนี้
ไป ตรงนี้เหรอได้ไหม
ใช่ หนูจะไปเอา
โอเค
หนูจะไปอ๋อหนูไปเอา
เอ้
หนูไปเอาผ้าห่ม
ย ได้ไหม ได้ไหมนู่นอยู่บนเตียงนู่นค่ะ
หนู หนูบอกว่าพรุ่งนี้หนูไปเรียน
<laughs> ฝนตก ขอขอโทษนะคะอยู่ไม่นิ่งเลยอยู่ไม่นิ่งเลย
ยายยาย
ขอโทษนะคะค่ะ
ยายยาย
ยังไงเยอะ
ผ้าห่มเล็กอยู่ที่โรงเรียน
ก็หนูต้องเอาไปห่มที่โรงเรียนด้วยลูกเพราะว่ามันหนาว
ใช่ ขนาดเปิดแอร์หนูห่มผ้าอยู่อยู่มันหนาว
แล้วนอนหลับง่ายไหมล่ะคนอื่นนอนหลับง่ายไหม
ก็ น่าอยู่หนูก็นอนหลับง่าย
อืม เหรอแล้วหนูกินข้าวได้ไหมล่ะกินข้าวกับไก่ทอดได้ไหม
กินได้อยู่แต่ทำไมมันเจ็บปาก
เหรอ แล้ว มีน้ำให้ไหมคุณครูได้เอาน้ำให้หนูไหม
หนูมีน้ำอยู่
เหรอ แล้วเพื่อนคนอื่นกินได้ไหม
กินกินอะไร
กินข้าวได้ไหม
ได้อยู่
เหรอ
เขากิน
แอมกินเป็นเหรอ
อะไร คนอื่นเขากินผักเอง
เหรอ
เดี๋ยวยายมันอยู่ตรงนี้
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่
เปิดออกมา
อีดา
ขอบคุณสิบดวงตานะคะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ
เดี๋ยวก็ได้ตังค์
สวัสดีด้วยขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องไอแอมไปโรงเรียนวันแรกค่ะ
พรุ่งนี้อาเซียน
พรุ่งนี้ใส่ชุดใส่เสื้ออาเซียน
แต่หนูไม่ต้องผ้าห่มใหญ่เกินไป
ผ้าห่มมันจะได้ไม่หนาวไงตอนนอนอยู่โรงเรียน
ผ้าห่มใหญ่มากไม่ได้
แล้วหนาวไหมล่ะถ้าไม่เอาผ้าห่มไป
หนาว
หนาวไงก็เอาผ้าห่มไปก็นอนได้
ใช่ ตอนหนูมีอะไรอยู่เอ้ยคุม
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่ ฟ้ารุ่งโฮมสเตย์นะคะ
ฟ้าลุ่งหงสเตย์
ค่ะ
ฟ้าลุ่งหงสเตย์
ค่ะ
อะไรสเตย์คืออะไรอ่ะสเตย์สเตย์เหรอ บีบีขอบีบีบี
ขอบคุณกำลังใจนะคะ วันนี้รีบไลฟ์แล้วก็ ทักทายทักทายเก็บเก็บ เก็บนาทีค่ะ อุ้ยอย่าร้องเสียงดังอย่างนั้นลองพูดดีๆนั่นไง เสียงเข้าไปเลยอย่างนั้นนะ เขาจะไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะถ้าใครร้องอ่ะ
จี
พูดดีๆพูดน่ารักอย่างนี้ค่ะ
มันพูดตามได้ไง ทำไมมันพูดตาม
พูดตามอันนั้นดูอันนี้คนไลฟ์
อ๋ออันนี้ดูทำไมมันพูดตามอ่ะ
ค่ะ
ทำไมมันตาม
นี่ไง แล้ววันนี้คุณครูได้สอนให้ร้องเพลงไหมล่ะ
ไม่
อ้าวแล้วให้เล่นอะไรล่ะ ให้ละให้ระบายสีเหรอ
ก็จี
นี่พูดตรงนี้ตรงนี้ถึงจะเนี่ยพูด
ไม่หนูมีคนในนั้น
นี่คุยในนี้ถึงจะได้ไป
หนูจะไปฟังเสียง
อ๋อ
หนูต้องพูดดีๆนี่ไง
ค่ะ อ่ะ
นี่มันมงกุฎจ้ะ
นี่ อืม ไหนมงกุฎใส่สวยไหมคะ
เลยอย่า ใส่ก่อนเด้อ เฮ้ยน้องคนมาวะ
ไม่เป็นอันพูดคุยเลยค่ะฝนตกฝนตกไหมคะ
นี่มันรักผี
ใครฝนตกอยู่ตรงดูจากจังหวัดอะไร
ติ้งตอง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 
ทักทายกันได้นะคะที่นี่ศรีสะเกษนะคะ
วิ่ง
อ๋อแอมแอมดูยายเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว
เอาเอาอันนี้นี่มันของเด็ก
<laughs> อ้าวนึกว่าจะให้ยายเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว
ทำไมนี่มันถึงแดงอ่ะ
ไหนอันไหน
นี่
ไหนให้ดูก่อนไหนตรงไหนคะ
นี่
อ๋อมันหักนิดเดียวไม่เป็นไรโอเค
หนูจะดูแต่
ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะคะดูจากจังหวัดอะไรอันนี้ศรีสะเกษเด้อจ้าศรีสะเกษนะคะดูจากจังหวัดอะไรประเทศอะไรขอบคุณนะคะห้าดวงตาอันนั้นหนูดูอะไรแล้วคุณครูให้การบ้านไหมวันนี้มีการบ้านไหมคะไม่มีอ้าวทำไมครูคำยังไม่ให้การบ้านเลย
ก็เขาไม่ให้อ่ะ
เหรอเขาไม่ให้การบ้านเหรอคะ
ใช่
แล้วเพื่อนๆได้ไหม
อืมคนช่วยเขาไม่ได้
ห้องครูวิได้การบ้านไหม
ได้อยู่
เหรอห้องครูวิเป็นอนุบาลสามไงห้องน้องไอแอมเป็นอนุบาลสองไงพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรคะ
ใส่อาเซียน
โอเคค่ะแล้วรองเท้าแอมใส่ใส่เป็นไหมล่ะรองเท้าอ่ะ
ใส่เป็นอยู่
จำได้ไหมว่ารองเท้าของตัวเองอันไหนเขียนชื่อเอาไว้ด้วยนะ
หนูเขียนไปแล้วมันมันหนูใส่เป็นอยู่
โอเคเพราะว่ามันหายไปเสียดายนะอันนั้นเอาแบงค์ม่วงเลยนะซื้อน่ะอันนั้นเอาแบงค์ถ้าถ้าแอมไม่คุยยายจะปิดไลน์นะแอมยายจะปิดไลฟ์แล้วยายจะไปนาแล้วนะ
หนักขึ้นหนักพึ่งวิดต้องได้มันหนึ่งร้อย
ไม่ต้องคุยก่อน
เจ็บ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 
ผมมันต้องหวีไงยายไม่มีหวีมาหวีไม่ได้เอามาไงมันต้องหวีผมภาพมันก็ไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันอยู่ไฟมันอยู่ตรงนู้นมันต้องอยู่ข้างๆมุมนั้นนะชัดหมดเลยไม่มีใครดูแล้วศูนย์ดวงตาละ <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าไม่มีใครดูเราปิดไลฟ์ดีไหมคะลูก
เราอย่าพึ่งนะ
แล้ววันหลังเราค่อยไลฟ์ ขอบคุณสองดวงตานะคะ สวนปวีณากับน้องไอแอมค่ะ ยายายกับน้องไอแอมกำลังไลฟ์สดเก็บนาทีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ เพิ่งจะไลฟ์ยังไม่ได้รู้กฎกติกาอะไรมากมายค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ดูจากจังหวัดอะไร กดหัวใจให้หนึ่งดวงด้วยนะคะ ศรีสะเกษวันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก
อ๋อศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่แล้วศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
เอา
อุ้ยอุ้ยมันโนโนโนมันเต็มนะ เครื่องเต็มนะ
ให้หนูรอไว้เดี๋ยวหนูไปลบก่อน
อืม มันต้องไปลบตัวอื่นออก ถ้า ถ้าเอาไปใส่เยอะๆ
รีบไปลบ
อืม
รีบไปลบ
อืม ต้องลบออก
รีบลบรีบลบ
อืม ถ้าอย่างนั้นเครื่องเต็มแล้วก็โหลดเข้าไม่ได้
เดี๋ยวมันจะบอกว่าไอใช้ว่าเกมเยอะเกินไป
ใช่
รีบการไปลบ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในเราในในที่มันเป็นของสัญญาณที่ในในในเครื่องโหลดเกมมันบอกว่ารีบการลบเกม
อืมอืมอืม
นี่สลามมันจะออกมาจากโทรศัพท์ได้หนูยอออกมาเล่นเลยนะ
ค่ะค่ะมันต้องหวีผมนะเนี่ย
หนูยอออกมาเล่นเลยยายบอกว่าอ้าวสลามเหม็นเหรอ
อืม
มันออกมาฮ่าฮ่าเหม็นเหลือเกินฉันอยากได้อีโดซีเดียอะเอาเอา
อืม สวัสดีค่ะสามดวงตาขอบคุณที่แวะให้กำลังใจนะคะ
นี่อีโดซีเดีย
ทักทายกันค่ะขณะนี้ไลฟ์สดจากศรีสะเกษนะคะฟ้ารุ่งโฮมสเตย์ค่ะ
รีบปิดไลฟ์เลย
ขอบคุณที่แวะให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เอานี่
ทักทายกันได้นะคะ
อยากได้นี่
ทักทายกันได้
อยากได้
อยู่จังหวัดอะไรช่วยบอกหน่อยนะคะดูจากจังหวัดอะไรบ้าง
อยากได้ดีจัง
อยากได้อะไร
อืมอยากได้เล่นสลามอ่ะ
อ๋อ
สลาม
หวีอยู่ตรงไหนนะอยากเอาหวีมาหวีผมคน
เฮ้ยยาย
สองคนละ
มีหวีไหมล่ะนะฟ้าตรงนั้นมีไหม
ไม่มี
ตรงนี้เรามีไหม
น้ำ
น้ำเอามา อ้าวแก้วน้ำไม่ได้เอามา
กรอกปากไปเลย
เอาหวีมานั่นน่ะนั่นเอาหวี โอเค
ได้เครียดอีกปองอีกแล้ว
น่ะใช่เราต้องรีบไปแล้วนะคะ อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ไม่หวีไม่หวีแล้วอย่างงี้ นะคะ ไปบอกแม่แป้งมา
แม่แป้งอยู่ไหน
ไม่อยู่ร้านไหม จะออกไปนานแล้วค่ะจะไปหาเขียดแล้ว อ่า จะไลฟ์สักยี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่า ฝนตก จะออกไปนาแล้วจะไปหาเขียดแล้วค่ะ ขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะ ขอบคุณที่แวะให้กำลังใจนะคะ ทีมงานหาเขียดมารอแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากไปนำ
เย้เย้เย้กลายเป็นสีแล้ว
อ่าโอเค ยี่สิบนาทีแล้วยายจะปิดไลฟ์แล้วนะ
ปิดไลฟ์ได้เลยนะคะ
หวัดดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยลุกขึ้นดีๆนั่งตักยายนี่เอาเอา
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาดูน้องไอแอมกับยายยาย
วี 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 วีบอกเอาสีลุงตา
อ้าว <laughs> น้องไอแอมเปิดเทอมวันแรกค่ะเก่งมากไปโรงเรียนพรุ่งนี้ก็ไปอีกใส่ชุดอาเซียน แต่อยากให้ยายพาไลฟ์สดก็เลยพาไลฟ์ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่าหนูจะขึ้นมสาม
นั่น อ๋ออีกปีหนึ่ง
อยู่
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านสองก่อน
อืม
อยู่บ้านสองอีกก็
โอเค
จริงเหรอ